สวัสดีตอนเช้านะครับผมนะคลิปนี้ลงก็จะเป็นตอนค่ำนั่นแหละนะ <laughs> จะจะพูดทำไม เอาเลยครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมเจอกันที่ channel นะครับผมแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์ จุด หก จุด ศูนย์ โมจัง เอ บี นะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะเราก็จะมาแนะนำเซิร์ฟดีๆเซิร์ฟหนึ่งนะครับชื่อว่า GraramCraft นะครับเรามาดูกันเลยนะ ไอ พี เป็นยังไงนะครับกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ใส่ ไอ พี ไอ พี ของเซิร์ฟนี้คือ G R เอ้ยใช่เปล่าวะเออ G R นุ้ยจำก็จำผิด G R P E อ่า G R P E dot D D อ๋อไม่ใช่ dot D D N S dot net นะครับ พอร์ตก็ตามที่ตัวเกมมาให้เลยนะครับก็คือหนึ่ง สาม เอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งสามสองนะ โอเคมาดูหน้าตาเซิร์ฟนี้กันเป็นยังไง อาจจะ lag นิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากโทรศัพท์ผมกากนะครับ โอเคก็โอ้แหลก แหลกโคตรๆนะครับไม่รู้เป็นไร ไปแล้วมาดูในส่วนของ <laughs> มาดูในส่วนของ อะไรเนี่ย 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 หมอเป็นของฟรีหรือเปล่าใช่ไหมวะ โปรโมชั่นเนาะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ก็มาอ่านดูกันได้นะครับโปรโมชั่นสำหรับวันฮาโลวีนอ่าพวกยศพวก ไอ พี แล้วก็พวกคำสั่งต่างๆนะครับที่แต่ละยศนั้นมีก็จะมีบอกที่นี่นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เป็นกฎของเซิร์ฟเนี่ยครับห้ามหือหมวยก็มีอันนี้ไม่รู้ทำไม โอ้ยศเต็ดมีห้ามหือหมวยด้วย นี่ทางนี้เนี่ยก็จะเป็น PVP นะครับด่านหมู่บ้าน PVP นะ PVP สอง ก็จะมีด่านด่านไปนะครับอันนี้สามารถใช้ Enchant ได้ เข้าได้นะครับนั่นคือพวกดาบ Enchant จุด Enchant สามารถเข้าได้ แต่ว่าสำหรับด่านนี้ครับด่านฐานทัพ ก็ Enchant เข้าไม่ได้นี่ครับสำหรับคนกากเล่น <laughs> สิ่งที่แปลกที่ผมไม่รู้ว่ามันมีขึ้นมาทำไมนะครับ สนใจทักแอดมินอย่าบอกใครนะ มีจิ๋มกระป๋องขาย ไอ้เหี้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งนี้กันนะครับ นี่จะโอ้เด้งเด้งเด้ง นี่ก็จะเป็นสกายวอลเล่นได้หกคนถือว่าไม่แหลกนะครับถือว่าดีนะครับสกายวอลก็มาเล่นสกายวอลได้ที่นี่ไม่ต้องเล่น เอส จี แม่งแล้วนะครับแหลกชิบหาย นี่ก็จะเป็นยศ YouTube นะครับ sub หนึ่งหมื่นบวกรับยศนี่ครับ แต่ว่าต้องโปรโมทให้ก่อน พิมพ์ในแชทคนดูออนไลน์มีใครบ้างนี่ครับพิมพ์ list หรือเลสอะไรไม่รู้นี่ก็จะเป็นไอเทมฟรีนะครับโอ้โหไม่แหลกแล้ว อ่าก็จะมีนี่ตามนี้เลยนะครับ ไป มีเอ่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มาริโอเออมาริโอกับปิกาจูด้วย นะถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นในส่วนของ shop นี่ครับโอ้โหเป็นอพาร์ตเมนต์เลยเย็ดเป็ดสูงชิบหายนะครับ กดป้ายดูคนที่ค่าใหญ่ที่สุดนะครับมีผมแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> กูเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับไม่มีแน่นอนมีใครบ้าง ก็ประมาณนี้เลยนะครับกดป้ายดูคะแนนค่าคะแนนตาย นะครับศูนย์เอาเดทหนึ่ง กูไปตายตอนไหนวะ <laughs> ตายตอนไหนวะ กดป้ายดูมันนี่นะครับ ดูเงินมีศูนย์แน่นอน เพราะว่าเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อฟรีนะครับ เพื่ออาหารเพื่อสุขภาพ แต่ว่าจะได้แค่หนึ่งหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ shop ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ shop ชั้นที่สองโอ้ย นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เป็นของใช้ในบ้านนะครับ shop ชั้นที่สอง นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ PVP ตรงๆเลยนี่ครับ ชั้นที่สาม ไปดูอย่างอื่นกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อืม อือหือ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ ใครมาขายไก่อะไรแถวนี้วะ ไข่ไก่ <laughs> มาขายไข่อะไรตอนนี้วะเนี่ย คนกำลัง cast เกมอยู่โอ้โหยึดเป็ดเสียหมดเลย เดี๋ยวดูในส่วนของ warp กัน ไม่ <laughs> ต้องสนใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินก็โอเคไม่ได้ยินไปเท่านั้นแหละ <laughs> ตัวนี้เรามาแล้วนี่ครับ อันนี้ก็จะ home zone นะก็จะมี home zone กับเขาวงกตนะครับ ถือว่าสนุกนะครับเขาวงกตเล่นไปแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับเล่นคนเดียวไม่รู้ทำไม <laughs> โอ้ยแล้วก็จะมี home zone นะครับ สร้างบ้านเข้าไปดูได้นะครับแม่ map ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เข้ามาเล่นกันได้เยอะๆเลยนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปไอเดียใหม่ๆแล้วก็ทำคลิปขึ้นใหม่นะครับผมก็ เจอกันในเซิร์ฟนี้แล้วก็คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ โดยครับ
เมื่อตอนเด็กๆ เราเคยได้นั่งขอข้าวแกงแหวนเพชรสักสิบกะลัดและขอคนนั้นมาเป็นแฟน ถามตาและถามยายว่าทำไมกระต่ายต้องหมายจันก็เพราะกระต่ายมันมีความรักแต่ก็มิอาจเอื้อมถึงมัน ก็เหมือนกับฉันซึ่งเดินดินถวิลหาในความรัก เมื่อไหร่มาเจอสักที